สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ และวันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ และสังเกตนะคะ กุ้งเนี่ยวันนี้ไม่ได้ใช้กุ้งแบบไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์แบบเล็กๆเลยก็คือรับประทานได้ทั้งเปลือกเลยนะคะ และวันนี้จะมีวิธีการทำแบบไหน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูวิธีการทำกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือกุ้งค่ะแอดมินใช้กุ้งไซส์เล็กนะ แล้วก็ไม่ปอกเปลือกออกค่ะ แต่จะเอาเส้นตรงกลางของกุ้งออกนะ ตรงกลางหลังนะคะ เอาเส้นออกให้หมดค่ะ แล้วก็ตัดเอาหนวดออกนะ วันนี้ก็ใช้อยู่ที่ 400 กรัมค่ะ กุ้ง แล้วก็ใช้เป็นขิงค่ะ ขิงก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ใช้ 6 แว่น แล้วก็ใช้เป็นกระเทียมจีนทุบบุบๆอยู่ที่ 6 กลีบ ใช้พริกไทยดำ พริกไทยดำก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะตำพอบุบๆนะ แล้วก็รากผักชีที่ทุบบุบๆแล้ว 2 รากค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็จะใช้เป็นมันนะ มันหมูใช้อยู่ที่100 กรัมค่ะ ต่อไปค่ะก็คือขึ้นช่ายหั่นท่อนมาเรียบร้อยแล้วใช้อยู่ที่ 2 ต้นนะพลาดไม่ได้ขาดไม่ได้เลยกับความหอมที่จะโรยในตอนท้ายก็คือต้นขึ้นช่ายค่ะ ต่อไปค่ะก็คือวุ้นเส้นจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ วันนี้แอดมินก็ใช้เป็นวุ้นเส้นที่ต้องนำมาแช่น้ำแช่ไว้สัก 10 นาทีค่ะ มาปรุงน้ำซอสจะเทน้ำซอสใส่ลงไปในวุ้นเส้นเลยค่ะ ก็จะใส่เป็นซอสหอยลงไปอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตามด้วยซอสฝาเขียวหรือว่าซอสปรุงรสค่ะ ใส่ลงไปอยู่ที่ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายอีก 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ปริมาณของวุ้นเส้นแอดมินใช้อยู่ที่ 160 กรัมนะคะ ค่ะขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่เป็นซีอิ๊วดำลงไปอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะ จะต้องมีสีสันที่สวยงามใส่แค่ 1 ช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ตามด้วยน้ำมันงา น้ำมันงาอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำเปล่า ใส่น้ำเปล่าลงไปอยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะนะแอดมินก็รินน้ำเปล่าใส่ช้อนลงไปนับไปเลยอยู่ที่ 4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายจะใส่เป็นผงปรุงรสค่ะอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็ใช้มือเราเลยค่ะ ใส่ถุงมือด้วยนะคะ ก็พยายามคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เทคนิคเลยที่จะทำให้กุ้งอบวุ้นเส้นวุ้นเส้นออกมาเหนียวนุ่มก็คือจะต้องใช้วุ้นเส้นที่แช่น้ำนะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้ตั้งหม้อตั้งกระทะก็ได้นะคะ จากนั้นก็ใส่มันหมูลงไป เราจะคั่วมันหมูตรงนี้ไปจนกว่ามันหมูจะออกมาค่ะ ใครไม่มีสามารถใช้เป็นหมู3ชั้นแทนได้เลยค่ะ ก็จะได้รับประทานหมู3ชั้นด้วยเลย ต่อไปค่ะ ใส่เครื่องลงไปก็คือพริกไทยดำ รากผักชี กระเทียม แล้วก็ขิงค่ะ ผัดให้หอมเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่กุ้งลงไป จากนั้นก็ผัดค่ะ ผัดสักแป๊บหนึ่ง ขั้นตอนต่อไปค่ะ ให้เตรียมวุ้นเส้นที่ผสมซอสต่างๆแล้วใส่ลงไปค่ะ จากนั้นก็ให้เตรียมฝาหม้อมาปิดไว้นะ ปิดฝาหม้อ จากนั้นก็พักไว้สักแป๊บหนึ่ง เสร็จแล้วก็เปิดฝาหม้อขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นก็ใช้ตะหลิวก็ได้ทัพพีก็ได้นะ ค่อยๆคนค่ะ คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็ให้เช็คความสุกของวุ้นเส้นค่ะ จากนั้นก็ให้เตรียมฝาหม้อมาปิดอบไว้อีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็เปิดขึ้นมารอบนี้ก็ให้เช็คดู ถ้าเห็นว่าวุ้นเส้นสุกแล้วก็ให้เตรียมเป็นขึ้นช่ายรอไว้เลยค่ะ ถ้าเส้นน่ะจริงๆแล้วขั้นตอนที่เส้นนะคะ ถ้าเส้นยาวจนเกินไปให้ใช้กรรไกรตัดได้เลยค่ะ ตอนนี้แอดมินก็ตัดมาแล้วนะ ตอนนี้วุ้นเส้นสุกแล้วค่ะ ให้เตรียมขึ้นช่ายค่ะ ใส่ลงไป จากนั้นก็ให้นำเส้นนะคะ วุ้นเส้นเนี่ยกบไปที่ขึ้นช่าย ให้ขึ้นช่ายสลดลงไป แล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะ ง่ายๆไม่ยากเลยค่ะสำหรับทำกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ ตอนนี้เสร็จแล้วปิดแก๊สแล้วเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ จริงๆแล้วใครจะรับประทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยสามารถที่จะนำไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดได้เลยค่ะ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะกับวิธีการทำกุ้งอบวุ้นเส้นแบบง่ายๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะและเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารค่ะวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ